แต่ว่า มันมีเรื่องที่ลึกไปกว่านั้น ถ้าไม่พิจารณาก็ไม่เห็น คือในเรื่องของการอบรมศีลธรรม ในเรื่องศึกษาธรรมะและวินัยของพระพุทธเจ้านั้น มันต่างกับทางโลกอยู่ ทางโลกนะเดี๋ยวนี้ เรียนผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้ มีตำรับตำราไปอ่านแล้วก็ทดลองทำเอาก็ได้ อันนั้นมันเป็นเรื่องทางกายภาพ ได้ แต่ในเรื่องของ ศีลธรรม มันเรื่องของจิตใจ ก็บอกว่า ไม่ได้หรอก ถึงอ่านว่าเข้าใจแล้ว แต่ว่า ถ้าจะทำให้ได้ตามนั้น ยาก ขนาดเห็นครูบาอาจารย์ทำอยู่ต่อหน้าต่อหน้า บางที ก็ยังไม่เข้าใจ ไม่ต้องมากหรอก อย่างพวกเราเนี่ยนะ นั่งอยู่ที่บ้านของเรานั่งทำสมาธิทำภาวนาของเรา เพื่อนบ้านมาเห็นเขาก็เห็นอยู่ต่อหน้าเนี่ยแกนั่งหลับตาทำอะไรเห็นอยู่นี่แหละยังไม่รู้ว่านั่งทำอะไร ถ้าเราไม่บอกขณะนี้กำลังทำสมาธิ หรือขณะนี้กำลังแผ่เมตตา หรือว่าขณะนี้ กำลังตามระลึกถึงบุญ ที่ทำมาดี จะได้อธิษฐานจิต อุทิศส่วนกุศลได้เต็มที่ ถ้าไม่ถาม ไม่อธิบาย แม้นั่งกันอยู่ต่อหน้าต่อหน้า ก็ไม่เข้าใจ อันนี้ ทำไมมันยากเย็นเงี้ยอ๋อก็เป็นเพราะมันเป็นเรื่องของจิตใจ มันยากที่จะเข้าใจ นี่ตรงนี้เอง เพราะฉะนั้น การเข้าพรรษา จึงมีความหมายมาก สำหรับ พระเณร เพราะเป็นเรื่องที่ ต้องการให้อยู่ใกล้ชิดระหว่างศิษย์กับอาจารย์ แล้วจะได้ ปฏิบัติธรรมด้วยกัน เห็นอะไรที่สงสัยซักซะนะ และสิ่งใดที่อาจารย์ยังไม่มั่นใจว่าลูกศิษย์ เห็นแล้วแต่ไม่เข้าใจนะ ถึงลูกศิษย์ไม่ถามก็ต้องหมั่น ชี้แจงให้เข้าใจ บางทีชี้แจงแล้ว5 เที่ยว10 เที่ยวแล้ว ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ต้องรอบางเหตุการณ์เกิดขึ้น แล้วจึงจะเข้าใจ ยกตัวอย่างก็แล้วกัน เราเข้าวัดมาเนี่ย เราได้ยินคำอยู่คำจนคุ้น คือคำว่าบารมี เกิดมาทำไม เกิดมาสร้างบารมี เราท่องกันเราพูดกันจนคล่องปาก หลวงพ่อเองก็ได้ยินคำนี้มาตั้งแต่ก่อนเข้าวัด ตั้งแต่เด็กก็ได้ยินแล้วทดบารมี แต่เอาจริงๆเข้า ก็เพิ่งเข้าใจบารมีเมื่อไม่กี่วันนี้เอง ไม่นาน คือมันมีความเข้าใจมา ในระดับหนึ่ง ผ่านไปแต่ละพรรษาก็เข้าใจคำว่าบารมี ต่างกันไปในแต่ละพรรษา อันนี้ก็ เลยมีเรื่องที่ต้องมาฝากเราตรงนี้เอง เรารู้ ว่าบารมีคือ ความดีอย่างยิ่งยวดที่พระโพธิสัตว์เจ้าแต่ละพระองค์ท่าน ตั้งใจทำ เมื่อทำเต็มที่แล้ว วันหนึ่งท่านก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้า นี่คือสิ่งที่เราได้ยินมาแต่เด็ก แต่ว่า ถ้างั้น พวกเราจำเป็นต้องสร้างบารมีไหม ก็จำเป็นสิ ทำแค่ไหนจึงจะเรียกว่าบารมี ก็จะเริ่มอึกอัก ทำแค่ไหนบารมี ให้ทานธรรมดากับให้ทานบารมีมันต่างกันยังไง รักษาศีลธรรมดา ก็รักษาศีลให้เป็นศีลบารมีมันต่างกันยังไง ต่างกันฟ้ากับดิน อธิษฐานธรรมดา ก็อธิษฐานให้เป็นอธิษฐานบารมี ต่างกันไหมต่าง กันฟ้ากับดินน่ะ และถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ชิดแล้วสังเกตอย่างจริงจัง แม้ครูบาอาจารย์สร้างบารมีต่อหน้ามองไม่ออก จะว่าคนอื่นมองไม่ออก หลวงพ่อเองบางอย่างก็มองไม่ออก ก็ไอ้อะไรที่มองออกก็วันนี้ก็เอามาคุยกัน มาเล่าให้ฟังก็แล้วกัน คือได้พูดมาหลายครั้งแล้ว ว่า บารมีนะ แท้ที่จริงคือนิสัยนะ แต่มันเป็นนิสัยพิเศษ ไม่ใช่นิสัยธรรมดา มันนิสัยอะไรนิสัยเอาชีวิตเป็นเดิมพันทำความดี ทำไมต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำความดีด้วย ก็นั่นน่ะสิ มันยากตรงนี้ มองภาพให้ชัดอีกที ในเรื่องของ การเกิดของนิสัย นิสัย เกิดจากการที่เราย้ำคิดย้ำพูดย้ำทำอะไร บ่อยๆย้ำหนักเข้าหนักเข้าเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีเป็นชาติ ข้ามภพข้ามชาติสิ่งนั้นคือ นิสัยของเรา ย้ำในทางที่ดีได้นิสัยดี ย้ำในทางที่เลวได้นิสัยเลว แต่ว่ามันมีเรื่องนึง เวลามนุษย์ทำความชั่ว จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำความชั่ว อันนี้เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เวลามนุษย์ทำความชั่ว มักจะเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการทำความชั่วเช่น รู้ไหมว่ากินเหล้าเนี่ย โอกาสตับแข็งตายเนี่ยมีเยอะนะ รู้แล้วกินไหมกิน นี่ เอาชีวิตเป็นเดิมพันทำความชั่วเข้าไปแล้ว รู้ไหมโกหกนินทาใส่ความเขา ไอ้เรื่องหนักๆนี่เจ้าของเจ้าตัวมันรู้มันเอาตายใช่ไหม บอกก็ติดตารางกันหัวโตใช่ไหมรู้ไหมรู้ แล้วยังใส่ความยังนินทาเขาไหม ทำ เอาชีวิตเป็นเดิมพันทำความชั่ว เที่ยวกลางค่ำกลางคืน ไม่หยุดไม่หย่อนเดี๋ยวเถอะ ได้ติดเอดกันมามั่งหรอก ไอ้เอดเนี่ยเป็นรักษาไม่หายนี่ตายนะ รู้ไหมรู้ แล้วยังเที่ยวกันไหมก็เที่ยว เอดตอนนี้รักษากันไม่หวัดไหวเมืองไทยหรอก การผิดศีลแต่ละข้อ มนุษย์ทั่วไปแล้วเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้น มันก็ เกิดเป็นโปรแกรมชั่วๆติดตัวกันมาคนละไม่น้อยหรอก ไอ้ยิ่งใครนี่ทำความชั่วหนักๆมันก็เลยได้โปรแกรม เอาชีวิตเป็นเดิมพันไปทำ เขาก็เรียกบารมีเหมือนกัน <laughs> ปัจจุบันมาก็ว่าเป็นบารมีแล้วเนี่ย มันเป็นบารมีแบบมาเฟียครับ พอบอกแหมคนนั้นมีบารมีคนนี้มีบารมี บารมีมาเฟียเท่านั้นแหละ ไอ้เนี่ย ลงนรกเท่านั้นแหละ อันเรามีเชื้อบารมีมาเฟียมั้ยไหมทำไมจะไม่มี เรามันมีที่ถึงต้องเข้าวัดแก้ไขกัน ในการแก้ไขตัวเอง ให้เป็นหลักประกันได้ว่านับแต่นี้ไป จนกระทั่งอีกกี่ภพกี่ชาติเบื้องหน้าก็ตามจะไม่ย้อนไปทำความชั่วอีกจะทำยังไง มีทางเดียว ก็จะต้องสร้างความดีโดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันมันจึงจะลบโปรแกรมเสียๆเหล่านั้นได้การเอาชีวิตเป็นเดิมพันสร้างความดี นั่นแหละบารมีนะ มันเกิดเป็นนิสัยแล้วทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งเป็นนิสัยเป็นนิสัยเมื่อไหร่นั่นคือบารมีแบบพระ บารมีแบบมาเฟียไม่ต้องมาพูดกัน นั่นคือสิ่งที่ตั้งใจมาลบล้างให้หมดให้สิ้น บารมีแบบพระเป็นสิ่งที่ต้องสร้างกันให้สุดชีวิต จิตใจ ด้วยเหตุนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้เล่าเรื่องการสร้างบารมีของพระองค์เอาไว้ให้ฟังว่า ไอ้สิ่งที่พระองค์ทำชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะมีอะไรมั่ง ไปค้นไปอ่านได้อยู่ในชาดก ตั้งทำทั้งในชาติที่เป็นคนก็ทำ ทั้งที่ทำอยู่ในชาติที่เป็นคนแต่ชาติในอดีตก่อกรรมอะไรไว้มั่งมันเกิดตามมาทัน ภพต่อไปไม่ยักได้เป็นคนไปเกิดเป็นสัตว์จิต ไปเกิดเป็นสัตว์ก็ตามที แต่บารมีชนิดที่สร้างเอาไว้สมัยมันเป็นคนดีๆนะมันก็ตามไปทัน มันก็ยังตามไปเตือนให้รู้แม้ในชาติที่เป็นสัตว์ว่า ฝืนใจนะเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะ สร้างบารมีแบบพระต่อไปให้ได้ แล้วกรรมเก่าที่ไม่ดีไม่ดีนะ มันจะได้หมดไป แล้วต่อแต่นี้ไปจะได้เกิดเป็นแต่คนกับเทวดาเท่านั้น แล้วมาทำความดี มาสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งลืมความชั่วความชั่วนึกกันไม่ออกทีเดียว ขณะนี้เรากำลังสร้างบารมีกันอยู่ แต่ถามว่าบารมีที่เราสร้างกันนั้นนะ มันขนาดอิ่มตัวแล้วยัง แม้ เราเองก็ยังเข้าไม่ถึงพระธรรมกายในตัว หรือเข้าถึงแล้วยังไม่ระดับที่ จะมองเห็นดวงบารมีภายในตัวของเราได้ชัดเจน แล้วเราจะรู้ได้ยังไง ว่าขณะนี้บารมีของเราเต็มที่แล้วหรือยัง รู้ มีวิธีง่ายๆทำไง ง่ายๆเลยก็คือ เมื่อมีเรื่องอะไรมากระทบเราในทางร้ายๆ แล้วเรามีความรู้สึก มีความคิดที่จะตอบโต้ในทางร้ายๆกลับไปไหม ในทางที่จะพูดร้ายๆกลับไปไหม ในการกระทำร้ายๆกลับไปไหม ถ้ามี แสดงว่าบารมียังไม่เต็ม ถ้าเต็มแม้แต่ความคิดร้ายๆที่จะโต้กลับ ก็ไม่มี คำพูดร้ายๆที่จะจวกกลับไปให้มันสะใจซะบ้าง ต้องไม่มี แต่พอโดนเข้าลุยแต่ละทีนะ <laughs> มันชักจะเห็นเป็นฉากฉากมาเดี๋ยวก็ลุยซะมั่งนี่ไอ้แค่เดี๋ยวก็ลุยซะมั่งเนี่ย นั่นแหละ ฟังแล้ว บารมียังไม่เต็ม ถ้าเต็มแล้วก็หัวเราะออกนะ ไอ้นี่ <laughs> ไอ้นี่เป็นไง เอ็งนี่เหมือนกับข้าเลยนะ แต่ว่านู่น เรายังระลึกชาติไปนะนู่น เหมือนเมื่อ10 ปีที่แล้วก่อนข้าจะเข้าวัดเลยนะเนี่ยเอ็งเนี่ย นี่ถ้าเอ็งเลิกการกระทำอย่างนี้ได้ อย่างเร็วนะอีก10 ปีค่อยตามข้าทัน แต่ตอนนี้เอ็งยังไม่รู้ตัวข้าคงอีกนานนะเอ็งนะ น่าสงสาร ถ้าคิดได้อย่างเงี้ย บารมีมาชักเต็มแล้วเว้ยเรา แต่ว่าโดนเขาลุยเข้ามาบ้างไอ้นี่ นี่ดีนะ <laughs> เป็นเมื่อก่อนนี่ละมึงไม่เอาไว้หรอก ถ้าอย่างนี้แสดงว่ามันห่างอีกเยอะยังไม่เต็มหรอก ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรนะแค่คิดก็ฟ้องยังไม่เต็มหรอกเองเอ้ย มันอยู่ตรงนี้ บารมี เป็นเรื่องที่ ก็เป็นเรื่องของการสร้างบุญสร้างความดี ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นี่อยู่ตรงนี้ แล้วท่านก็แยกไว้ด้วย ว่ามีถึง10บารมีนะ ซึ่งบารมี10นี้หลวงพ่อก็เคยพูดบ่อยๆวันนี้ก็ขอพูดอีกแหละ แต่ว่าก็คงจะ มีทั้งซ้ำของเดิมและไม่ซ้ำ บารมีแรกเลย คนเรานะวันนี้เราเข้าวัด เรารู้ว่าตัวเราเองนะมีนิสัยไม่ดีอยู่เยอะ ได้สติรู้ตัวเลยเข้าวัดตั้งใจจะแก้ไข ถามว่านิสัยที่ไม่ดีที่เรารู้ตัวแล้วนะว่าไม่ดีนะ ชาตินี้จะแก้หมดทุกนิสัยไหม ไม่หรอก ได้ไม่หมด มันง่ายขึ้นมาไรนะ เราจะต้องแก้อีกกี่ชาติแล้วมันถึงจะหมด มันคงเอาเรื่องเหมือนกันนะ อย่าว่าเป็นแสนชาติหมื่นชาติเลย แค่สัก100 ชาตินี่ก็ถือว่าน้อยแล้ว ถ้าจะต้องเกิดมาแก้ไขตัวเองอีก100 ชาติ ถามว่า หนึ่ง อะไรจะเป็นหลักประกันว่า เกิดชาติต่อไป เนื่องจาก เกิดแต่ละชาติต้องกินต้องใช้ ถ้าไม่มีกินไม่มีใช้แม้รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วแต่ว่าความอดอยากยากจนมันจะบีบบังคับเอานะ ให้ต้องทำความชั่ว อย่างเช่นหลายคน ต้องมีอาชีพฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทั้งที่ไม่อยากทำ แต่ทำไงได้ล่ะ เกิดในครอบครัวประมงบ้าง เกิดในครอบครัวเลี้ยงสัตว์บ้าง ไม่อยากทำก็ต้องทำ เพราะมันเกิดมามันรู้แต่แค่นั้นน่ะ กว่าจะถอนตัวได้มันง่ายเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นพอเกิดมาปุ๊บสร้างบาปต่อเลย อ๋อแล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย ที่จะไม่ให้ต้องไปทำบาปต่อ มีทางเดียว เก็บเสบียงข้ามชาติให้ดีตั้งแต่วันนี้